นี่สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
ไม่ต้องมา ใจจ้ะ จ้ะ
น้อย
น้อย น้อย
นี่แกเป็นใครเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อยมาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้านผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
นอนช่วยน้อยด้วยน้อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่องอันก็เลยแค่สั่งสอนเงินเดือนตั้งหลายพันแต่ทำงานไม่ผ่านมันก็ต้องโดนแบบนี้ละเว้ย
T. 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 Tiger. What are you doing in there, tiger? Whoa, look at his teeth. Whoa. T. T. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. T. T.
Taxi.
Taxi. Taxi.
จบข่าวติดตามชมเส้นทางบันเทิงได้ต่อด้วยละคร โจรสาสางฟ้า3ต่อนะคะ พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้
สัพพิสังสัจจินโตโหติ คนดีบำเพ็ญประโยชน์แก่ปวงชนนะครับ
ให้ผลทันทีภาพปิดท้ายวันนี้นะคะ หงแดงขอไปค่ะฤดูปูแดงอพยพประจำปีบนเกาะคริสต์มาสประเทศออสเตรเลียเริ่มขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่ที่สร้างสะพานลอยและปิดถนนให้ปูแดงเดินข้ามถนนอย่างปลอดภัยและก็เป็นภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
การที่จะให้งานประสานกันนั้นมีหลักสำคัญอยู่ว่า ทุกฝ่ายจะต้องไม่แบ่งแยกกัน ไม่แย่งประโยชน์ ไม่แย่งความชอบกัน แต่ละฝ่ายแต่ละคนต้องทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ มุ่งหวังผลสำเร็จในการทำงานเป็นใหญ่ ยิ่งกว่าสิ่งอื่น พระบรมราโชวาท
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว